สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจินนี่ค่ะ
พี่จินนี่ชื่อน่ารักมากทุกคนค่ะ พี่จินนี่ชอบอะไรในตัวน้องคันนี้ของเราดีกว่าค่ะ
เดินเห็นครั้งแรกสะดุดตามากเพราะว่า
สะดุดตา
ใช่คันมันเล็กกระทัดรัดดี
สรุปราคาเป็นไงคะ
ราคาน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกบครับ
พี่กบนะคะ แล้วพี่แอค่ะ พี่แอนนะคะพลอยสอบถามนิดนึงว่าอะไรที่ชอบเป็นอย่างแรกของรถรุ่นนี้คะ ดีไซน์ใช่ไหม
ใช่ เรียบหรู
โอ้เรียบหรู
ใช่ใช่
ชอบลักษณะรถค่ะ
ดีไซน์สวยน่ารักเหมาะกับสาวตัวเล็กอย่างเราเนาะ
ดีไซน์น่ารัก ใช่ค่ะแบบเหมือนสกูตเตอร์ก็ไม่เชิงแบบว่าดูล้ำกว่า
โอ้จริงนะทุกคน
แต่มอไซค์ก็น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดนั้นก็แบบน่ารักน่าจะขับง่าย
มีสีในดวงใจแล้วหรือยังคะ น้องวัยนักศึกษาก็สามารถซื้อได้นั่นเองนะคะ ชอบอะไรในน้องคนนี้คะแบบครั้งแรกที่เห็นเลย
น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลย
ใช่ไหมล่ะ แล้วพี่เชียร์ชอบสีไหนเป็นพิเศษไหมคะ
สีเขียวครับ เหมือนอะโวคาโดเลย
โอ้จริงทุกคนเพิ่งสังเกตเหมือนอะโวคาโด
สีนี้เหมือนอะโวคาโดเลย จริง ๆ ไม่ได้ขี่ไปไกลค่ะเอาไว้ขี่แบบแถวบ้านอะไรเงี้ยขี่ไปตลาดถ้าชาร์จครั้งหนึ่งนี่ประมาณใช้เวลาชาร์จนานไหม
จริง 20 นาทีได้ 80% แล้ว
20 นาที 80% 80% นิ่งได้กี่โลคะ
ใช่อันนี้ fast charge 110 โลทุกคนค่ะ ถ้าชาร์จ 80% โอ้ เลิศมาก ๆ เลย ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่เชียร์มาก ๆ เลยนะคะอุตส่าห์มาแชร์เนาะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับได้ขอบคุณครับ